กลับมาที่หาดใหญ่ครับว่ากันด้วยเรื่องของส้มโอหอมแห่งควนลังครับชื่อนี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าถ้าใครได้ชิมได้รับประทานแล้วเนี่ยติดอกติดใจกันแน่ๆครับครั้งหนึ่งเนี่ยผู้นำท้องถิ่นของควนลังเกษตรกรในควนลังก็เคยมานั่งในรายการของเราเคยพูดคุยกันแนวทางพัฒนาวันนี้เขามีประชุมครับเขากำหนดราคามาตรฐานให้กับส้มโอหอมควนลังกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ เรียกว่าถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นแผนของเทศบาลเลยค่ะสำหรับเรื่องของส้มโอหอมควนลัง
ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยส้มโอเดี๋ยวส้มโอขออภัยส้มโอหอม
ส้มโอ
ควนลังเนี่ย
ครับ
หาทานได้ง่ายมากไปที่ไหนก็มีแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วมีตังก็ซื้อไม่ได้เพราะไม่มีให้จะขาย
ครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยสวนส้มโอถูกแปลงพื้นที่ไปทำอย่างอื่นไปปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นกันเยอะแยะมากมายเหลือกันอยู่ไม่กี่รายที่ยังคงปลูกอยู่แถมคุณภาพของส้มโอก็ลดลงครับคุณสมบูรณ์ปัญญาธนกรครับนายกเทศมนตรีเมืองควนลังเนี่ยเขาเลยจัดการเรื่องของการฟื้นฟูส้มโอหอมควนลังทำมาระยะเวลาหนึ่งแล้วครับตอนนี้เริ่มมีผลผลิตเริ่มมีจำนวนปริมาณส้มโอออกมาสู่ตลาดมากขึ้นฉะนั้นกลไกต่อเนื่องเลยก็คือการกำหนดมาตรฐานราคาให้เป็นไปในกรอบเดียวกันเลยคุณเก๋
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โดยมาตรฐานของส้มโอหอมควนลังค่ะวันนี้ที่มีการพูดคุยเนี่ยถูกกำหนดแบ่งแยกออกเป็น3ไซส์หรือว่า3ขนาดค่ะ
ครับ
ก็คือ1ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า15เซนติเมตรหรือวัดจากเส้นรอบวงถ้าหากน้อยกว่า30เซนเนี่ยให้ถือเป็นขนาดเล็ก
ครับ
2 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่15จนถึง 18.5 เซนติเมตรหรือเส้นรอบวงของส้มโอเวลาวัดเนี่ยนะคะถ้าอยู่ระหว่าง
ครับ
30 ถึง 37 เซนติเมตรเนี่ยให้ถือเป็นขนาดกลางส่วนไซส์ใหญ่หรือว่าขนาดใหญ่ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่
ครับ
18 เซนติเมตรขึ้นไปหรือเส้นรอบวงมากกว่า 37 เซนติเมตรเนี่ยให้ถือเป็นส้มโอไซส์ขนาดใหญ่
ครับ
จะได้แบ่งเกรดการขายเลย3ไซส์
แหมนี่3ไซส์เลยนะฮะทีนี้มาดูครับว่าคุณภาพของส้มโอหอมควนลังที่จะ
ค่ะ
จำหน่ายหรือว่าวางขายตามเกณฑ์ราคาที่ทุกฝ่ายกำหนดร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกรวมถึงเกษตรอำเภอหาดใหญ่วันนี้เขามากำหนดมาตรฐานเป็นดังนี้ครับ1ผลใหญ่2เปลือกหนา3เนื้อสีแดง4รสหวานอมเปรี้ยว5ไร้เมล็ดโดยการกำหนดราคาเนี่ยเขาประกอบด้วยอย่างนี้นะครับขนาดเล็กเส้นผ่าศูนย์กลางที่คุณเก๋บอกเนี่ยน้อยกว่า15เซนติเมตรหรือว่าเส้นรอบวง น้อยกว่า30เซนติเมตรเนี่ยขายลูกละ35บาท
โอ้โห
ส่วนขนาดที่2ครับคือเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 5.1 ถึง 18.5 เซนติเมตรหรือเส้นรอบวง 30.1 ถึง 37 เซนติเมตรเนี่ยราคาลูกละ 50 บาทครับส่วนขนาดที่ 3 คือขนาดใหญ่นะฮะคุณผู้ชมครับตั้งเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 18 เซนติเมตร 18.6 เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยหรือว่าเส้น รอบวง 37.2 เซนติเมตรให้ขายได้ในราคาลูกละ 60 บาท
นี่คือมติของที่ประชุมคณะทำงานว่าด้วยเรื่องของส้มโอหอมควนลังวันนี้ที่มีการนำตัวแทนชาวบ้านเกษตรกรที่ปลูกส้มโอเนี่ยแล้วก็ร่วมกับคณะทำงานที่จะรื้อฟื้นเรื่องของส้มโอหอมควนลังมาประชุมหารือกันและวันนี้ก็มีท่านนายกเทศมนตรีเมืองควนลังนั่งหัวโต๊ะประชุมด้วยสรุปออกมาเป็นราคาส้มโอหอมควนลัง3ไซส์3ราคาอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่
ถูกต้อง ครับ ครับ
คุณสมบูรณ์นายกเทศมนตรีเมืองควนลังบอกค่ะว่าหลังจากนี้จะมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารการประกาศกำหนดราคาส้มโอหอมควนลังนี้ออกไป
ครับ
ให้กับเกษตรกรที่ขายส้มโอได้ทราบส้มโอหอมควนลังจะไม่มีการชั่งกิโลขาย
ครับ
จะขายกันเป็นไซส์
ตามราคาของไซส์และขนาดที่วางมาตรฐานให้เป็นเกณฑ์เดียวกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
มีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านนายกเทศมนตรีเมืองควนลังค่ะคุณสมบูรณ์ปัญญาธนากรที่พูดถึงเรื่องนี้ไปฟังกันดูค่ะ
ลองฟังดูครับ
มาตรฐานผลผลิตส้มโอหอมเมืองควนลังกำหนดคุณภาพลักษณะหลักนะครับ5หลักด้วยกันนะครับส้มโอหอมที่มีขนาดใหญ่และก็มีรูปทรงสูงนะครับเป็นลักษณะ เด่นของส้มโอหอมเมืองควนลังนะครับในลักษณะที่2ส้มโอหอมเมืองควนลังจะมีเปลือกหนานะครับและก็ลักษณะที่3นะครับเนื้อนะครับเป็นสีแดงลักษณะที่4มีรสหวานอมเปรี้ยวลักษณะที่5ของส้มโอหอมเมืองควนลังจะไม่มีเมล็ดนะครับมาตรฐานที่2นะครับของส้มโอหอมเมืองควนลังที่เทศบาลนะครับได้กำหนด ในที่ประชุมเราจะแยกเกรดของส้มโอเป็น3เกรด ใหญ่กลางเล็กนะครับ3การกำหนดราคา นะครับขนาดใหญ่ผลละ60 บาทนะครับขนาดกลาง ลูกละ50 บาทนะครับและก็ขนาดเล็ก ลูกละ35 บาท
ค่ะใครที่ไปเจอแผงส้มโอหอมควนลังค่ะไม่ต้องไปถามแล้วนะคะว่าส้มโอกิโลเท่าไหร่เขาขายกันเป็นไซส์ค่ะ
ครับ ขายเป็นขนาดเลยครับคุณผู้ชมครับ
35 50 60
ถูกต้อง
ค่ะส่วนถ้าเป็นส้มโอหอมควนลังจริงๆหรือเปล่าอันนี้ต้องกระซิบถามแม่ค้าเองเพราะเดี๋ยวนี้ส้มโอบ้านเราก็มีส้มโอหลากหลายพันธุ์มาขายนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นพัฒนาการอีกด้านหนึ่งของปฏิบัติการฟื้นฟูส้มโอหอมควนลังครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ